สวัสดีครับ วันนี้ ดี เอส ที KOCOM จะมาแนะนำการเพิ่มหรือลบสมาชิกในครอบครัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะเพิ่มให้เขาเปิดปิดประตูบ้านเราได้ หรือจะลบเขาออกไปนะครับผม อันดับแรกนะครับเราเข้ามาที่เว็บ Application Good Lock นะครับ แล้วก็มากด Member นะครับผม แล้วก็ add ตรงคำว่า Family นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ชื่อลงไป สมมติชื่อออยนะครับผม แล้วก็ใส่เบอร์โทรลงไปนะครับ ตกลง ตอนนี้นะครับออยก็มาเป็นคนในครอบครัวผมแล้ว สามารถเข้าออกประตูบ้านผมได้แล้ว แต่เราต้องมากำหนดสิทธิ์ให้เขาก่อนว่าเขาจะทำอะไรได้บ้าง เรามาที่ setting นะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสิทธิ์นะครับว่าให้เขาทำอะไรได้บ้าง ผมอนุญาตหมดเลยแล้วกัน อ่า อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับเพิ่มบุคคลภายนอกเข้ามาเป็นสมาชิกของเรา แล้วถ้าเกิดจะลบล่ะ ถ้าจะลบเราก็แค่มาที่ Member เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตรงชื่อออยนะครับ กดตรง Setting ครับ อ่า แล้วก็จะมีให้ delete user นะครับ แล้วก็ delete ทิ้งไปเลย อ่าฮะ เท่านี้ก็เป็นงานเสร็จสิ้นนะครับผม
สำหรับวันนี้ ดี เอส ที KOCOM ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับ